แตกแล้วท่อ
อ้าว
นั่นย่างไว้เขาละมาย่างไว้เขาไป
อ้าวอ้าว
น้ำเข้าแล้วท่อ
ปูนเบื้องนี้ตัวเดียวไปสามเลย เดี๋ยวเออเอาไป ไปไป
พูดอ่ะไม่เห็นสาวเลย
ว่าจักว่ามีจักว่า
เออ
นั่นไปอีกมาเก้านี่
บึ้นบึ้นใส่ก่อนนะแม่ครูก่อนนะแม่
ไปก่อนมาเก้านี่
มาก็ไปก่อน
มามามา
ครูหน่อย
มาว่ามา
อย่าให้ได้เกิดอย่าให้ได้เกิด
เออครู
ไปเกิด
ไม่อยากคุย
ครู
เขาฮอด
ไม่อยากคุย
ครูเอาไว้เออครูเอาไว้
เขาฮอด เขาฮอดเขาฮอด
ครูเอาไว้เออ
เตะเขาฮอดเลย
เขาฮอดพูดเลยเนาะ
ไม่อยากคุยเมื่อกี้
เออ
บ้ามีตัวเต้นบ่
ว่า
ครูไว้
มีตัวอูบ่
เออ
อูบ่อู
อู้นี่เด้อู้
เออ
เอ้ย
นี่เด้อู้นี่เด้
มาเขาฮอดอีก
ต้องให้ครูนะเออพี่บอกหนี้แน่พี่อ่ะ
ฟรีฟรีฟรีไปนี่
พี่แล้ว
ฟรีไปนี่
ไม่อยากคุย ไม่อยากคุย
ไม่มีตัวเกิด
เออเอาเอาเอา
ว้า
กินฟรีกิน
ว
เอา
ฟรี
ว้าว
ไงกินฟรี
เออเอ้
ว้าว
ว่าไม่อยาก
ยเอ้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 
ว้าว
ยเอ้ ยเอ้ยเอ้
ว้าว
ยเอ้ย
เกิน
ว้าวไม่ต้องคิดเลือดกินตัวนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ย เออเอากินสองว่ะ
เอาตีเอาตี
เอ
เอาตีเอาตีสอง
อ เอา
เขาฮอตนะแม่เขาฮอตนะแม่
สองสองสองเข้าเสาเลยเข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกี่ขาคือเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาเลย
เอ้ ย
เข้าเลยเข้ามา
อ่า
เข้ามา
รีบรีบเขา
เออ
เข้ารีบเข้า
เอ อ
บ่ให้กินดอกเอา
ไม่กินค่อยก็กินนี่เลยเนาะ
เนี่ย
เอาลืมเบิ่งหามันนี่เอาเขาฮอต
เข้าฮะตี
คือบ่ขายกินสอง
บ่อยากคิดเลือดนั่นนั่นเขามาหันน่ะ
เออ
เฮ้ยดิ
เขาก็เขาเราตัวเขา
เออ
แล้วตัวก็แล้วแต่เจ้าแหล้ว
พูดเลยเนาะ
เออพูดแล้วเนาะ
โอ้ยกูเลียใจเนี่ยเนาะ
เอ้ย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 
เอ้ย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 
เอ้ย
เฮ็ดหยังคือยางยอมเถอะ
เอ้ย เอ
โอ้บ่ย้อม
ย
บ่บ่ยอมนะบ่ยอมก็
ไม่ยอมไม่ยอมเขา
เออ
บ่ยอม
เอาเอาเอาพี่บ่น่ะ
จับกินฟรีบ่
พี่บ่น่ะ
ใส่พี่
พี่บ่น่ะ
ฟรี
ใส่เว้าบ่คิดเด้อ
พี่บ่น่ะ
ฟรี
พี่บ่น่ะเอ้ย
โอ้ ยก็สิคักโพด
เอ้ยเอ้
โอ้
ฟรี
ย
ย
พะนะ
เลี่ยมกันเหรอ
ไปก็น่าสั่นน่ะ
ไปให้ไป
ไปก็น่าสั่น
ให้ไป
ไปก็น่าสั่น
ให้ไป
ไปก็น่าสั่นบาดนี้
โอ้โห
อ้าว
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห โอ้โห
อืม
ถอยลงไปตามหนึ่ง
ไปลงรถก่อน
มานี่
อ้าว
มานี่
อ้าว
บ่ได้บ่ได้เราต้องหาทางชนะไปนี่ก่อน
ไม่กันใช่
ไปนี่ก่อน
โอ้ยานแน่บ่เนี่ย
ไปนี้เหรอ
เออ
เขาฮัดเลย
อ่า
เอ้ยวางเจ้าเนาะเจ้า
อ่า
เจ้าเนาะลุงเนาะ
มาซื้อมือเถอะวามจับกินมาเฮา
เจ้าคือซื้อบื้อแท้เนาะลุงแล้วแต่เจ้า
อ่า อ่า
อย่าไปจับกินเฮานี่ก็บ่ได้เข้าหรอกฮอดเด้อแม่นบ่นั่นน่ะโอ้โหพ่อพ่อวางพ่อล่ะพ่อมันอายมันมันอาย
อ่าอ่าอ่าพ่อพ่อพ่อเออพ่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 อเออพ่อ
มันอาย กินจังไงวะสิตอนสิก็ตอนนั่นนี่ว่าว่าบ่อยากนั่นเนี่ย
โอ
ซื้อบื้อ
เจ้าเจ้าจะหักขาเจ้า
้
เอ้ย
อะไร
ก็ได้บอกนะ
วัฒนะ
ว่าชนะ
เออ
ชนะลูกผู้ชายแล้ว
พูดโอ้ยก็ให้คอยเต้นเลยเด้อโว้ย
เปลี่ยนเป็นสองมันนั่นได้ออกจากหมากด้วย
เออน่ะเออน่ะเออน่าน่า
นั่นไป เอา
ว่าว่าผมก็เดินตัวอื่นมาเมื่อกี้ไปขาเดียงเลย
จริง
หักขาลงอีกแล้ว
เออ
วันหักขาเลยเนาะ
มันตัวตายแล้วของตายแล้วเนี่ย
ลองดีบางอยู่วะ
มายัง มายัง
ต้องเพื่อวะ
มายัง
อ่าฮะ
เอาเปิดละเลอยู่ล่ะ
กิน
กินใส่บ่กินเออ
อ่าเลก็ระแวงแล้ว
ระแวงแล้วระแวงอะ
อย่าอย่า
เขากิน
เออระแวง
เข้ากินยัง
เขากินนะ
แล้วอ่ะ
เอากินนี่นี่
เอา
เอาเอาเอา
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 เขากินนี่
โอ้ยแล้วแต่
จุดหัวจุดไปนี่
โอ้ยบ่ต้องอ่านปานนั้น
เห็นไหมเห็นไหม
เอาเข้าได้ไหม
หาคน
เปล่านะเปล่า
โอ้โดนครับ
เอาเอา
ไม่มีตัวหยาง
ไม่ใช่โอ้คุณเด็กเจ๋งเขาไม่กินนี่เขาต่อกินกินโอ้ต่อที่ล่ะกล้าต่อบ่
เออ
อืม
กล้าต่อบ่บ่ต่อใครต่อให้มานี่
ได้ที่เพิ่นละ เอาละบัญชีต่อตัวนั้นละ
ต่อตัวนั้น
อ่า
เขาไล่กินเขา
เจ็ดสองแล้วตัวน่ะ
ไล่กินไล่กินไล่กิน
อ่าอ่าโอ้อะไรกินอีกอ่ะ
ไล่กินว้ายเอามาเขาไปกินคนละตัวเออข่อยอุตส่าห์ข่อยย่อมเนาะเฮ้ย
อ่า
เขาก็หอดคือเขา
เอ้ย
คอยบอกให้แง่สอง
หนีไหมน่ะหนีไหมน่ะหนีไหมบ่หนีอีกอ่ะ
นี่
มีไปใส่
ข่อยบ่นี้ข่อยก็กินนี่ก็ได้
เออกินได้กินได้กินได้
เอาดีๆเอาดีๆกินใส่กินใส่นั่น
นี่
อ่า
โอ้บ่กล้าเขา
เขากิน
เขากินรวดแล้ว
โอ้ข่อยบ่ได้กิน
กินอีก
อืม
กินใส่
ไล่กินปี้รถ
จับกินดากเด้อ
กินตัวนั้นแหละเออ
เออ
ไล่กินปี้รถ
เอา
เบิดบ่นี่
อืม
เช็ดเลยเนาะ
ปล่อยสองรถ
บ่บ่เอาให้กินก่อนนี่บ่ฮอด
ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้
นั่นน่ะ
เอา
เดินหนีก่อนยังปล่อยมา
วอม ปล่อยมาปล่อยมาวอม
ไปรถ
อ่า
เฮ้ย
เอาเอาเอา
นี่เพียงเจ้ากินตรงนี้ก็กินตรงนี้ก็สิบ่คิดแน่บ่เล่นฮอตนั่นมา
เฮ้ยคอยกินแล้ว
ไม่มีตัวอย่างบาดเนี่ยฮอตข่อยได้นะฮอตข่อยได้นะน่ะน่ะน่ะ
ไปนี่เลย เอออยู่ห่างหัดตัวเจ้าอยู่
เออ มานี่สัน
โอ้ย
โอ้
โอ้ดีใจหยังอ่ะ
ย
บ่ได้หักขาบ่ได้หักขาระแวง
เล่นได้นะ ได้ทำนี่ฝีมือ
เจ้าระแวงโพดเมื่อกี้อ่ะ
เออทำเลยละเต้น
เต้นแล้ว
เต้นเอา
เอาเอา
นั่นคอยว่าเต้นแล้วก็ว่าคอยอีกคอยว่าเต้นไม่
ต่อแต่ง
นั่น
ให้เต้น
อ่ะเจ้าครูได้ไหมเขาไป
นั่น นั่น
เออ
ไป
เห็นนี่ครูอ่ะ
นั่น
ไปกินเฮา
เสยบ่ปาก
เออ
เฮ้ยเฮาปากกันทางเจ้าเหรอเนาะ
กดดันนะ กดดันกันไปหลาย
เออกินแล้วเนาะคอยไปเขาฮัดแล้วเนาะ
เข้าฮอตใส่เดี๋ยวนี้
เออคอยไปเขานี่แล้วเนาะเขานี่แล้วเนาะ
เสยบ่ปาก
โอ้โหเขานี่แล้วเนาะ
ๆอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตี
เออคือได้ของไว้แต่ว่า
เอาสองลงลงมา
คือได้ของไว้แต่ว่า
เนี่ยสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้า
อ่า
เสียดอยู่แล้วสองอ่ะ
เขาฮัด เข้าเขาฮัดป่ะ
ของตาย
เขาฮัดเออของตายที่ล่ะ
เนี่ยสอง
ไป เสียสองกินนั้นเออไปกินคอยกับเขาฮัดสองตัวแล้วครับเอา
เออ
แมมแมม
เอาที่ล่ะ
อ่า
พูดแล้วเนาะเอ้ยบ่แม่นเนาะเจ้าเนาะยังซื้อเบื่ออยู่
เอาฮอตอีกตัวหนึ่ง
เปิดกิน
ยังสิบือจะจี
ไปกิน
คือบ่เปิดกินแล้วเมื่อกี้
คนละตัวบ่ได้ไป
เฮ้ยเฮ้ยมันใจบ่
โอ้ยบ่มั่นใจบ่กล้าย่างดอกครับ
ฮอตเฮาอยู่นี่บ่
เออแล้วแต่แหละเอาบ่ขาดดิ
บ่หาจังซี่นะ
เข้าไป
เขามา
บ่เฮ็ดรถนะนี่
เขามามาเขามา
เขาเราก็ขาเอาข่อยกันตาหนึ่ง
ไม่หนีกัน
เอาแล้วแต่เขาบัด
ไม่หนีเอาอย่าไปซีเรียส
ฮะ
อย่าไปซีเรียส
ถอยมาถอยมาวัดอ่ะ
ถอยมา
ไปจุกกันอยู่ในหันย่านยังไง
อยู่ฮอต
เราอีก
ออกมาสู่เขาแม่
สู้ป่ะ
เออ
เดี๋ยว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 
ออกมาเสียสองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หาฮอดไปที่ล่ะ
ไปขาฮอตไปก่อนนะ
เอาคือบ่เอาเบียร์ค่ะ
บ้าคอยเห็นนี่เบียร์ขา
อืม
นั่นเจ้าเห็นบ่คอยสิขาเองน่ะเห็นบ่
อ่า
กินเลยมายั่วมเจ้าเสียดโนแมม
เจ้าเห็นบ่ นั่นเขาสิมากินจังได๋ได้น่ะ
อ่า
นั่น
<laughs> ไปบ่เป็นเลยเนาะ
ถ้าถือว่า ไปไม่เป็นแล้วเนาะ
เออ ไปบ่เป็นเลยวะ
ว่านี่เลยเนาะ เอ้ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสแม่นว่าล่ะนั่น
เออเนี่ย
เฮ้ยจับกินนี่ก็ซี
เออเออ
ซีเรียสอะไร ไม่ต้องซีเรียสอะไร
เอาเขาต่อดิ
ไม่ต้องซีเรียสอะไร
โอ้หน้าตาแม่บ่มักหมองนี้แหละหมองเฮ็ดหน้าตาใส่เนี่ย
โอ้ ยคือกูแต่ว่าเจ้าแม่
เออ
โอ
แห้ง้
ยได้เจียงหาขาเนาะ
วามอย่าลืมบินเด้อวามเด้อ
ว่าเมื่อย
วามบอกกูสิทาบินด้วย
เออเจียงหาขาแต่ว่าเจ้าก็ได้เนาะ
จัดให้หนักดูฮะถอยถอยเข้าไล่เลยหักขาดีหลายอ่ะ
แจ้งเกิดนะ เออ
เอ้ย
เออ
เขาฮัดแล้วมันนี่เขาฮัดผลแล้วเนาะว่า
อืม
แง่สอง
เจ้าที่เราอยากตายอ่ะสองอ่ะขึ้นอ่ะ เอาเอาเอาขึ้นคือเขา
สองก็เอาขึ้นก็เอา
เอาเอา
เอาเอาเอาวะ
เอาคอยกินนี่วาม
ค่อยกินนี่ลุง
เออคอยกินนี่วาม
ค่อยกินนี่ลุง
คอยกินนี่วาม
ค่อยกักไว้ก่อนลุง
คอยไปนี่วาม ไม่ยิงกักกันเลยวามได้อยู่นี่
เอ้ยกักจังไหน้
โอ ยเบิ่งเห็นหน้าตา
ว้ายมากักข่อยว่ามันข่อยเสียดายว่าเจ้ากักได้ยัง
เอาไป ไปที่ล่ะอ่าไปที่ล่ะ
ไปไป
เอาฮอนได้ล่ะ
ไปไปก็หาแต่ว่าก็สิเขาได้ผู้เดียวว่าว่าไอ้บ่ได้อ้วมเจ้า
ไป จับหนิง
โอ้ยข่อยขาซักอ้วม
แล้วแต่เจ้าลำคาญคือกันน่ะไป
น้ำข้านวะ เออ กินได้อ้วมนี่
ใกล้มือโว้
เออ
เออไก่